สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชมไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ขนาด 14 ตันกับ 200 กิโลกรัมครับ Kobelco SK 140 LC รุ่น Super XM หรือว่า Mark X ครับ หรือว่ารุ่น 8 <laughs> จานลบ อาจารย์ลบ สายดีด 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 <laughs> โอ้ เจอกันไม่ได้ครับ ต้องมีเรื่องกันหน่อย อ่ะ ดูบ่อน้อง บ่อลึก นี่ ขุดอิเละเขะขะไปหมด แต่ก็อยู่ในการตกแต่งครับนะ เดี๋ยวต้องดูตอนจบ ตอนที่สวยๆ หน่อย ตอนนี้ยังไม่จบครับ 15,000 ชั่วโมงยังเปรี๊ยะครับ สำหรับ Mark X Super XM เครื่องสี่สูบครับ สี่สูบคอมนั่นแหละนะครับ สี่สูบคอมโบ <laughs> มิตซูบิชิครับ DOC FR 99 พลังม้าวัดรอบเครื่อง 2,000 รอบต่อนาที ช่วงล่างรองรับไบเทค 70 เซนติเมตรครับ โรลเลอร์นี่ 6 ตัว แคเรีย 2 0.60 ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุงกี เสียงยังนิ่มอยู่ครับนะ ดูแลรถดีมาก 15,000 ชั่วโมงแล้ว ยังหล่อเหลาเอาการอยู่ครับ เอ้ Kobelco นี่มีนะ อย่าง Mark 10 ผมเจอ 20,000 ชั่วโมงก็มีครับนะ นี่ก็ถือว่ารถนี่ XM น่าจะ โอ้ ไม่ใช่จะ 10 ปีแล้วบ่ <laughs> โอ้ สายดีดเนาะ วู้ เจอกันไม่ได้เนาะ มา เอาคอกหมูไว้นะไอ้ทิศเอ้ย โอ้ นู่นครับ มีแต่อ้อย มีแต่ยางพาราเลยโซนนี้ ทำฟาร์มหมูซะด้วย เร่งงานครับ หน้าฝน ฝนตกทุกวันเลยครับช่วงนี้ โอ้โห เจอต้นไหน ต้นกล้วยหรือเปล่านะ ไฟท้ายยังหลอดยังติดทุกมุมครับ ทีมงานไอ้เสียกครับ ไอ้เสียกหรือว่าดำกรีน <laughs> มีงานหน้าฝนไม่ธรรมดาเนี่ย ขุดบ่อนี่ แต่งทรงองค์เอวนี่เฟี้ยวแล้วครับ โอ้ มิตซูบิชิ เห็นบอกว่าประหยัดมากครับนะ มิตซูบิชิกับอีซูซุ ก็ใช้อีซูซุรุ่น 11 ก็ประหยัดกันครับนะ 4JJ อันนี้ DOC FR ห้าฟันนะ โอ้ กระบอกไม่มีรั่วไม่มีซึมครับ เอา ซุปบักเอกมีสามรุ่นนะครับ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ X XM มาแล้วพี่น้อง โอ้ จะไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวหาที่หลบก่อน เพราะว่าสายดีดเดี๋ยว <laughs> สายดีดตรงนี้ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นก่อน หาที่ขึ้นก่อน ค่อนข้างจะรีวิวลำบาก เพราะว่าหน้าฝนแล้วก็ดินมันอ่อนครับนะ ฮึบ ฮึบ โอเค ฮึบ โอ้ พอได้ครับ ฮึบ โอเค เดี๋ยวดูมุมนี้ก่อนครับ โอ้ กว่าจะขึ้นกองดินได้นี่ หอบรับประทานเลย เดี๋ยวดูผลงานครับ นี่ครับ บ่อ แม่ขุดยังกับจันทบุรีเลย ยังกับแถวสวนทุเรียนครับนะ เดี๋ยวโปะก่อนแล้วก็แต่งสโลป ก็ออกมาสวยงามครับ โอ้โห ถ้าดูโดยสภาพนะ รถคันนี้ 15,000 ชั่วโมงครับ ก็สภาพ 70-80% ครับนะ ยังใช้อีกยาวพี่น้อง ใช้อีก 4-5 ปีสบายๆ เนี่ย หรือว่าเป็น 10 ปีได้ครับ ขึ้นอยู่การเมนเทนแนนซ์หรือว่าซ่อมบำรุง ดูแลรักษานะครับ โดยเฉพาะคนขับ ต้องใส่ใจแล้วพี่น้อง ทำอะไรใส่ใจเข้าไปเนี่ยเปรี๊ยะ Kobelco อาริยะจัดให้ อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับ 32 สาขา มีทั้งรถเล็ก รถใหญ่ รถใหม่ รถเก่านะครับ มือหนึ่ง มือสอง รุ่นใหม่ปัจจุบันก็ 3 ตันครึ่งครับนะ SK 35 SR แล้วก็ประมาณ 8 ตันนะ รุ่น 75 ครับนะ แล้วก็ 140 14 ตันนะครับ รุ่น 11 140 เป็นรุ่น 11 นะครับ ใหม่ล่าสุด แล้วก็ถ้าเป็น 200 ก็จะเป็นรุ่น 10 นะครับ YN 15 ใช้ฮีโน่ครับ เพราะมันเร็ว แล้วก็ SM ก็จะลดออปชั่น หรือว่าเฟอร์นิเจอร์มา 4-5 อย่างครับ ค่าตัวก็จะลดลงมานะครับ ก็ว่ากันไป เป็นรถค่ายคุณภาพ อีกค่ายหนึ่งที่การันตีจากเซียนรถขุด หรือว่านักเลงรถขุดครับ ว่าโอ้ สุดโค่ย สุดโค่ย สุดจัด ปลัดบอก ปลัดลาออกยังบอกว่าจัด ดู 15,000 พี่น้อง 15,000 ชั่วโมงนะ เครื่องยนต์นี่ มิตซู DLCFR นี่ Made in Japan ครับนะ โป๊ะสวิงแพ ตัวเดิน หลักๆ ก็ Made in Japan ครับนะ แต่ว่าประกอบที่จังหวัดระยองครับนะ ตำบลประสิทธิ์ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง kobelco นะครับ อุตสาหกรรมเขมราฐ ผ่านไปแถวบ้านค่ายนะ วิ่งลัดไปก็เจอครับนะ ทะลุนิคมพัฒนาครับนะ หรือว่าบ้านค่าย ออกจากสาย 36 หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็เจอครับ เจอนะ ก็จริงก็ประกอบเมืองไทยครับนะ ไม่ว่าจะเป็นโคมัตสึ kobelco นะครับ หรือว่าจะเป็นคูโบต้านะครับ เอา ชมไปบ่นไปกับชาติ เจริญทรัพย์นะครับ รถคุณภาพ ถือว่ารถตลาดอีกค่ายหนึ่งครับ เอาให้พี่น้องได้ชมกัน ขับโดยสายดีดครับ ปรมาจารย์ตักหมอลบ ถ้าสนใจก็อยู่บุรีรัมย์ดูรถได้ครับที่สุรินทร์นะครับ สุรินทร์ อุบล ขอนแก่น โคราช จัดไปครับรุ่น 11 ใช้กันยาวๆ ไป <laughs> เร็วแรงประหยัดครับ อะไหล่หาง่าย kobelco อาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ